นี่คือติมอร์เลสเตวันนี้ แต่ก่อนจะมีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและความหวัง ชาวติมอร์ต้องผ่านความเลวร้ายที่ยังเป็นบาดแผลมาจนถึงทุกวันนี้
And we started from zero, absolutely zero.
และจากศูนย์ติมอร์เลสเตก้าวข้ามประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความสูญเสีย สู่การให้อภัยและความปรองดอง ไทยพีบีเอสย้อนรอยจากห้วงเวลาที่มืดมนที่สุด สู่วันที่ชาวติมอร์ตื่นจากฝันร้ายและมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง พร้อมทหารไทยที่ยืนเคียงข้างดินแดนแห่งนี้ในห้วงเวลาที่วิกฤตที่สุด
เลขายูเอ็นโคฟีอันนันเนี่ยโทรศัพท์มาถึงผมขอให้ไทยเข้าไป มีบทบาทในการ ร่วมในการดูแลความสงบสันติภาพในติมอร์ตะวันออก
เตรียมพบกับรายงานพิเศษติมอร์เลสเตจากฝันร้ายสู่ชีวิตใหม่ทางไทยพีบีเอส